เฮ้ย ไอ้หวาน ชั้นเรียนนี้แม่งโคตรน่าเบื่อเลยว่ะ ไปตีที่กระดิ่งโรงเรียนสิ เราจะได้แอบหนีกัน ไปเร็ว เอาละฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม มันม่วง มันม่วงกันอีกเช่นเคยนะครับ เอ้ย หลังจากที่ลงเกม Doors ไปเมื่อวานนะครับ ก็ทำให้ตัวเองนั้น จะพูดว่าไงดี ก็ทำให้รู้นะฮะว่าตัวเองนั้นใจเสาะขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่นเกมที่เอ่อไม่ใช่เกมผี และผมก็ไม่อยากเล่นเกมผีซะด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่นแบบแบบนี้กันนะครับ ไปกันเลยดีกว่า หลังจากที่ไอ้เพื่อนคนเมื่อกี้นะครับ นี่นี่คนนี้นนบอกว่าเออคลาสเรียนนี้คนน่าเบื่อเลย ไปตีที่กระดิ่งโรงเรียนสิจะได้แอบหนีกัน งั้นเราไปตีกระดิ่งเพื่อเริ่มกันเลยดีกว่า ดึงเพื่อตั้งหันดึงไงวะ อ๋อนี่ไงเจอละ ว้า ไปดีกว่า จ้า แบบนี้คุณครูเขาไล่ตามเรานะครับ ชิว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  สวัสดีเพื่อน เราต้องหาที่ซ่อนแล้ว รีบไปเร็ว วู้ ทางไหนอะทางนี้เหรอ โอ้เอออ้าวไม่ใช่นี่หว่า ปะโท ผิดทางเลยเอาเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยอย่าอย่าขึ้นสิเพื่อนไป มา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  ทางเมื่อกี้ไอ้นั่นโอเคแต่แล้วทางเมื่อกี้ทางนี้ใช่ไหม เช็คก่อน โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางทางเมื่อกี้ถูกแล้ว ทางนี้หรือเปล่า โอเคทางนี้เออ โอ้ไม่ ลาวาระวังตัวด้วยจ้าได้เลยครับคุณเพื่อน ไป เออ เออ เฮ้ยอะไรวะแค่นี้ผ่านไม่ได้เลยเนี่ยโง่จริงกู มาไปไปต่อฮะ ไป เอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้นี้ เอ้ยมันกลายกลายเป็น first person วะ คุณสิคุณพี่ ขยายออกไงวะเนี่ย เอากลายเป็น first กลายเป็น first person อะ เอาได้ไงได้ได้ได้ เอ้ย ออกไงวะเนี่ย ออกไหนได้ได้ได้โอเค โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้นี่โดนได้ปะเนี่ย โอเคโอเคนึกว่าโดนไม่ได้ ไปกันต่อเลย ไหนคุณครูไม่เห็นตามเรามาเลยเนี่ย โอเค เซฟ ไป เอ้า โดนอย่างวะ เป็นลม เป็นลมตาย เป็นลมแน่เลย เอ้า ป้าดเป็นลมอีกแล้ว เฮ้ย นายก็ติดมาเราเหมือนกันเหรอ เอ้า ยังไม่ทันกระโดดเลย เดี๋ยว มาเนี่ยเราห้ามโดน เอ้า เฮ้ย โดนแล้ววะ โอ้ เป็นลมกลางอากาศ เออโดนอีกแล้วนี่เราโดนขอบอันนี้เห็น แต่เมื่อกี้เหมือนเป็นลมกลางอากาศแล้วก็ตาย เอ้า กดโดดแล้วนะ โอ้ย ปุ่มเล็กกดไม่ค่อยโดนเลยเว้ย ต้องไปปรับละ ชึบ ชึบ อุ้ย กูตกใจนึกเสียงตูตาย อึผ่านไหม อุ้ย ผ่านแล้ว ไป ขึ้นเหรอ อู้ อ้าว ไงต่อ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค เดี๋ยว ฟืบ อ้าว เฮ้ย อะไรวะ เอ้า ขึ้นไง ทนได้แล้วมา ไปกันเถอะ ในโรงเรียนมันมีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอเนี่ย ฮะ คุณครูนี่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักเรียนไม่รอดเลยนะ โอเค ค่อยๆเดิน นะ ช้าแต่ชัวร์ เออ ช้าแต่ชัวร์ อึ๊บ อ่า ไป อะไรอ่ะ เฮ้ย ในโรงเรียนมันมีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอวะ ถ้าโรงเรียนเป็นงี้กูไม่อยู่หรอกเนี่ย ลาออกดีกว่า ไป เซฟ ชึบ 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 อืม อ่า ถึงยิมแล้ว โอ้ย เอาล่ะ สวัสดีโซสวีท ถึงเวลาที่จะต้องออกกำลังกายแล้วล่ะนะ โอเค ภาษาไทยแปลงงๆนะ แต่ก็นั่นแหละ เอ้ย ชึบ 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 โอเค อะไร นี่มันยาก ฉันยอมแพ้ ฉันอยากกลับบ้าน โอ้ อ้าว ทำไมไม่ไปครับ โอเค โถ่เอ้ย นายไม่ได้กลับบ้าน นายก็หนีแบบเราสิ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเราหนี เนี่ย แปลก มันน่าแปลกนะคุณผู้ชม ครูสอนพละทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ทุกคนนะ แบบ แบบ บางคนก็อ้วนบ้าง บางคนผอมนะ จริงๆ ไป ไปกันดีกว่า อึ๊บ เออ เอ้ย อ่ะ ตกมานี่ขาไม่หักได้ไงวะ อ้าว ตายแล้ว เหยียบ เหยียบพื้นก็เป็นลมแล้ว อะไรวะ ครูคิดว่าเราคือยอดมนุษย์หรือไงเนี่ย ปีนซี่ โอเค เอื้อ โอเค อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มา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  เออ เมื่อกี้วูบ เมื่อกี้วูบ อันนี้ผ่านยังไงวะ อ๋อ โอเค เรียบร้อย ไปไหนต่อ หากไปตรงนั้นสองสวีทมันยังไม่ถึงเวลา เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันถึงเวลาแล้วสำหรับฟุตบอล โอ้ แปลมั่วแล้วกู หน้าที่ของนาย ใคร กาชาติ ใครว่ากาชาติ อ้าว ออกสิ นี่ไง อะไรให้ทำอะไร เฮ้ย อะไรวะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ไปดูต้อง เฮ้ย ไม่ ไม่ แค่นี้เหรอ อ๋อ เสร็จแล้วก็เดินไปขาต่อไปเลยนะ เราวะ เข้าใจถูกเนาะ อืม ไป โอเค นี่ไง เดี๋ยวนี้มันที่เดิมปะ เอ้ย อันแรกปะวะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โถ อาจารย์แรกได้ไงล่ะ อันนี้พนันว่าอย่าเหยียบสีเขียว แล้วเราก็เหยียบปะโถเอ้ย มันจะบ้าหรือเปล่า เนาะ เนี่ย โดดผ่านนู่นนี่นั่นมาตั้งหลายรอบนะ มาตายเพราะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย เอ้า โอ้ย คนดูหาว่ากูโง่หมดแล้วเนี่ย เออ ด่านแค่นี้ไม่ยังไม่ผ่าน เออ แค่เดินเนี่ย มันจะอะไรนักหนาวะ ทำไมถึงต้องซูมขนาดนี้ด้วยเนี่ย เออ อะไรวะ มันกางซูมออกยังไงเนี่ย หืม เอ้า มันกางซูมออกยังไงวะ อ๋อ นี่ไง เจอ ได้ละ ได้ละ ไอ้หนู วาย ทู เค เดินไปสิลูก เดี๋ยวขวางทางกัน เออ ชุบ เออ โอเค โอเค ค่อยๆเดินนะจ๊ะ มันม่วง ไปกันดีกว่า เออ เนี่ยเล่นแมปงี้เนี่ย หนุก หนุกดี เล่นแบบดอนี่โห หัวใจแทบหลุดออกมาจากร่าง ทั้งขนาดผียังไม่เจอนะ ขนาดไม่เจอผียังจะขนาดนี้เลย ทำโดนจะไม่ให้เดา โอเค อะไรนะ เราต้องเข้าห้องเรียน เลือกประตูที่ถูกต้องที่สุด อ่า ประตูไหนนะครับงานนี้ อันเนี้ย โอ้ย เออ ไม่ใช่ นี่มันห้องของครูคณิต งั้นเอาห้องนี้ก็ได้ อ่ะ เนี่ย อ่ะ เฮ้ย เอ้า ตกลงครูมันอยู่ห้องไหนกันวะเนี่ย จะบอกว่าประตูด้านหน้าน่ะ เอาประตูด้านหน้า เอาประตูด้านหน้าไปไหน ลองดิ ไหน ได้ป่ะ ไม่ได้ อ่า เนี่ย เอ้า เหือ ประตูนี้แหละ คงไม่ใช่ประตูอื่นหรอกมั้ง ประตูนี้เพื่อน เชื่อเรา นี่ เออ สวัสดีนักเรียน โอ้ ทดลองวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาที่ผมชอบมากนะ สมัยเด็กๆเนี่ย การทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ย พอโตมาเนี่ยไม่ยักก็ชอบ แม่ ยิ่งโตขึ้นยิ่งงงวิชานี้ เราจะไปมิติอื่นกันเหรอ วัดเดอร์ ให้เราไปมิติอื่นนะนะ หาคุณครู มันถึงขั้นนี้แล้วหรือ ไป ที่ดินเทียน ดินเทียนคืออะไรวะดินเทียน เฮ้ย นี่ไม่ใช่ดินเทียนนะนี่มันดินแดนขนมหวานชัดๆ โอเค อึ๊บ อ่า เยลลี่หมี โอ้พูดเลยเจอแล้วหิว อ้าว อ๋อเลือก โอเค โอเค ไม่ใช่สีเขียว ไป สีแดงอะ โอเค อ๋อ สีแดง สีม่วงอะ เฮ้ย ทายถูก เป็นไปได้ เซฟ เรียบร้อย โดด ดึง ดึดอ้าว อะไรวะ โดดแค่นี้ไม่ผ่านเลยครับ คุณบอลครับ ดึง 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 โอเค ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย คุณนิสาส หวัดดีโซสวีท สวัสดีครับครูวิทย์ โอ้ย ตกลงมันจะแปลหรือมันไม่แปลวะเนี่ย แปลเหมือนเอาใส่ Google Translate มาเลย ไอเราเนี่ยอ่านเข้าใจนะ แต่แปลไม่ค่อยได้ ไปไหนอะ ประตูถูกป้องกันด้วยเลเซอร์ ทำไง โบกครูนอน เฮ้ย โอ้ ประตูลับ ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวา เฮ้ย บอกแล้วเป็นไงขวาร้ายซ้ายดี บอกแล้วนี่ขวาร้ายซ้ายดี นี่มาทางขวาเนี่ยสุดยอด โอเคออกไม่ได้ เราต้องไปกลับเข้าทางเดิม แล้วด้านซ้ายมันมีอะไรวะ ไหนดูสิ ด้านซ้ายมีใบพัด โอเค หนีกันเถอะเพื่อน เฮ้ย อ้าว ไอ้นี่ ไอ้นี่ โตเอ้ย เรียนมากไปมันไม่ดีนะ ปวดหัว นี่จะไม่ให้นั่นกันเลยหรือยังไงกัน อ้าว เฮ้ย ขนาดคอหลุดยังยิ้มเลย เป็นไงล่ะ ตัวละคร โอ้ยโถโดดรัวๆไม่ได้เลย ดึง ดึง อ้าว หนึ่ง สอง สาม จะเอา เออ อุ๊ย หลุด หลุดได้เพอร์เฟกต์มากเลย หนึ่ง อ้าว โอ้ย เล่นด่านนี้อีกนานแค่ไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไร เพิ่งสองครั้งเองครับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว โอ้ เฉียวแค่แขนเอายารักษาก็ได้มั้ง เฮ้ย อุ้ย ผ่านแล้ว ไป ออกไปข้างนอกกันเถอะ นี่โรงเรียนจริงป่ะวะเนี่ย มันมีอะไรอย่างงี้ด้วยวะ ไปกัน เออ โรงเรียนมันมีอะไรอย่างงี้ด้วยวะ ถ้ามีขนาดนี้นี่ลาออกเถอะ ย้ายโรงเรียนเถอะลูก จมลาวาไปแล้วลูกเอ้ย อ๋อ นึกว่าเดินได้เลย เห็นเมื่อกี้มัน มันไอ้นั่นได้ เดินไปแล้วมันไม่ตก เนี่ยเห็นไหม ค่อยเดิน เอื้อ ไป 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 ค่อยเดิน นี่ จึ๊บ อ่า เรียบร้อย ไป ใกล้ถึงข้างนอกแล้ว พนันห้ามโดนเขียวๆ เดี๋ยวลื่น ทางนี้ โอเค ไปต่อ คลาสศิลปะ ดินสอยักษ์ อะไรเนี่ย ซูมแก ทำไงให้มันไม่ซูมวะเนี่ย อ๋อ first person ไม่เป็นไรครับ ไป เราแค่มองแล้วไม่ค่อยเห็นเท่านั้นเอง เออเอออย่างนี้ค่อยดีหน่อย เห็นหัวชมพูแล้วมองอะไรไม่เห็น เฮ้ย feel เหมือนไมน์คราฟแต่อ้าว เฮ้ย โอเค ค่อย feel เหมือนไมน์คราฟฮะ นี่ มัน bug หรือว่าอะไรวะเนี่ยหรือว่าเล่นไม่เป็น ซูมไม่เป็น อึ๊บ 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 โอเค ไปต่อ เฮ้ย ไฟไหม้แล้วเฮ้ย หาแล้วมาดับเพลิงเซ่ เอออ้าว โอ้โห มีเยอะเลยนี่หว่า อยู่นู่นเลยแหละ โอเค ไป ปะอ้าว ตกลงมันซูมออกยังไงเนี่ย มันซูมออกไงวะ เอาได้ไง โอเค เรียบร้อย มา เนอะเอา เอาพอกูซูมได้ มันก็เลยนั่นซะละ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือห้องล็อกเกอร์ โอเค ก็ งั้นก็ งั้นก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ นะฮะ นะฮะ โอ้ นี่ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อน